งานวันนี้ก่อนเลยเป็นไงบ้างคะวันนี้มางาน
ครับผม ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทาง CeraVe นะครับชวนมานะครับผมก็ ตื่นเต้นมากครับผมที่ได้เจอกับทุกคนนะฮะ ครับ
เป็นไงแฟนๆเยอะมากดูดิติดของงานเลย ได้ทักทายแฟน
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ้า ครับผม
อันนี้ถือเป็นวันแรกที่มาเจอเขาหลังจากซีรีส์ on ป่ะ
ใช่ครับผมเป็นงานแรกเลยครับผมหลังจากซีรีส์ EP 1 on ไปเนาะครับผมก็ กระแสตอบรับดีนะ
เออ
ดีนะ EP 1
มาก ตั้งแต่วันที่ดูตอนแรกไปเนาะ
ครับผมโอ้ยแต่พี่ฟอร์ดพี่บุ๊คเขาน่ารักใช่ไหมเออ
เราก็เป็นน้องใหม่เข้ามาในแก๊งก็เหมือนกันนี่
เออ
ใช่ใช่ครับผม
แต่มีคนบอกว่าเราตกมัมหมี่ได้ตั้งแต่ EP แรกเลยที่บอกว่าเออ
จริงเหรอ โอ้ยขอบคุณขอบคุณนะครับผมก็
ยังไงบ้าง
EP 1ยังออกมาติดเดียวอยู่
ขนาดนิดเดียวไง
<laughs> ติดเดียว
ขนาดนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวก็ได้
เอามาติดเดียวเนี่ยแต่ว่า
เป็นไงบ้าง
ครับก็
happy
happy <laughs> happy ครับผมดีใจมากๆครับที่ทุกคนชอบ EP 1นะครับผมยังไงก็ฝากดู EP ต่อไปอยู่กันยาวๆ อย่างที่พี่ฟอร์ดบอกอะ5เดือนกับอีก20 วันครับผม
พอมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกหลังจากที่เราย้ายมาที่นี่
ครับผม
ความกดดันในการที่แบบเราเฝ้าดูคอมเมนต์แม้เราจะออกมานิดเดียวแต่ว่าได้รับกระแสขนาดนี้
โอ้ยก็
มันขนาดไหน
เอาจริงๆผมนั่งไถ
กดดันไหม
ดูคอมเมนต์ทุกวันเลย
หรอ
ใช่ใช่ครับผม
มีคอมเมนต์ไหนที่เราอ่านแล้วรู้สึกแบบมันประทับใจมันทำให้เราแบบมีไฟต่อ
จริงๆจริงๆก็มีหลายคอมเมนต์มากครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ชอบในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับทั้งพี่ฟอร์ดบุ๊คทั้งผมแล้วก็พี่เพิร์ธนะครับแล้วก็พี่จูมาร์คนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับผม
ความกังวลความกดดันมันหายไปไหมพอเห็นแบบการตอบรับจากแฟน
โอ้ยหายไปเยอะมากเลยครับพี่เพราะว่า เอาจริงๆตอนแรกเครียดมากเพราะว่ารู้ไม่คือเราเป็นน้องใหม่ด้วยไงแล้วเรามาคู่กับพี่เพิร์ธเนี่ยก็เรารู้สึกว่าพี่เพิร์ธเขาคือแบบหุยดาราดังแบบซุปเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยจริงจริงเพราะว่าเรารู้จักพี่เพิร์ธมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็ตอนนั้นบวกกดดันด้วยครับผมแต่พอผลงานออกมา ก็ดีใจครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบผลงานครับผม
ตอนนี้เรามีหม่ำมีท่วมท้นแล้วนะ
นี่
นี่
<laughs> ยิ้มอะไรเรายิ้มอะไร
อ่ะเราให้
เออ
ส่งอะไรอ้อนมัมหมี่ไหม
อ๋อ
อ้อนมัมหมี่ได้ไหมฮะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝาก ด้วยนะครับผมฝากทุกๆคู่เลยนะครับ
หรือยังมีอย่างอื่นนอกจากมัมมัมเอ้ยนอกจากมัมหมี่ไหม
มีแฟนสาวไหมมีพี่สาวไหม
เออ
เอาจริงๆอยากได้พี่สาวมากกว่านี่
อ๋อ แม่ได้อย่างเดียว
<laughs>
ไวแถวนี้ก็ไปไกลหมดเลย
โอ้ย ผมออกจะหล่อเท่ขนาดนี้เออใครบอกผมน่ารักไม่มีหรอก
เอออันนี้คือการันตีโดย
โดยตัวผมเอง
โดยตัวผมเองใช่ครับผม <laughs> เหมือนพี่บุ๊กอะยังไงอะกลายเป็นนรบ น้องลูกบุ๊กบุ๊กกี้บุ๊กกี้
อยากรู้ว่าซีรีส์นี้เดี๋ยว EP ต่อๆไปเราจะได้เห็น
ครับผมก็
spoil หน่อย spoil หน่อย
ให้ spoil ใช่ปะเอ้ยเดี๋ยวมันจะหลุดเอานะ
บ้า
ที่ไม่โดนปรับ
เออ
ครับก็ เอางี้ดีกว่าช่วง EP แรกๆก็จะเป็น part ของพี่ฟอร์ดบุ๊กก่อน
อ่า
ก็จะอาจจะมี PerthSanta มีพี่จูมาร์กมาแซมแซมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รอติดตามนะครับผมรอติดตามรับรองว่าพี่ฟอร์ดบุ๊กเดือดมาก
เออ
นี่พูดแค่นี้เดี๋ยวหลุด
เรารีวิวหน่อยได้ไหมเราเห็น part ของพี่เขาไปแล้ว
เออ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็อุ้ยรู้สึกว่า ประทับใจเพราะว่าไม่ เอาจริงๆรู้สึกว่าพี่ฟอร์ดพี่บุ๊กนี่เล่นเก่งมากรู้สึกว่า ออกมาเป็นธรรมชาติมากๆเลยอ่ะเราดูแล้วเราชอบนะตัวเราเองก็ชอบมากๆครับผมแล้วก็รอลุ้นว่าของตัวเองจะเป็นยังไง
อ่ะแล้วถ้าพี่ จูพี่มาค่ะ
คู่พี่จูพี่มาร์คใช่ไหมครับผมก็อุ้ยสองคนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเขาเล่นเป็นธรรมชาติที่สุดอยู่แล้ว
อ่าอ่ะแล้ว
ใช่ไหมแมนโบร
ของเราล่ะเพิร์ธแซนต้าเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะยังไงคะในความมืดมนแล้วก็ไปแสงสว่างเนี่ยค่ะมันจะดำเนินยังไงดีคะ
เออมันยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็ มันก็ น่าจะช่วง EP กลางๆเลยครับผมอาจจะเข้าสู่ part ของ PerthSanta นะครับก็ เอาจริงๆลากกองล่าสุดที่เราไปเล่นมานี่ เรายังรู้สึกเขินอยู่เลย
นี่มันมี moment เหรอ
<laughs> ไม่มันก็เข้า scene กับพี่เพิร์ธแล้วมันรู้สึกมีความเขินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไรในตัวเขาที่ทำให้เรา
ใช่ใช่ อะไรในตัวเขาที่ เวลา จ้องตาอะไรอย่างเงี้ยแหละเออ
ยังต้านทานไม่ได้เหรอทุกวันนี้
มันก็มีเขินบ้างเออใช่ครับผม
แต่เราเห็นหวานอยู่นะอยู่เบื้องหลังอยู่ในกองเนี่ย มีเต้นมีอะไรอย่างงี้กัน
ก็ใช่ก็ชวนพี่เพิร์ธเต้นครับว่างๆครับว่างๆก็ตกใจเหมือนกันอย่างล่าสุดที่ไลฟ์นี้พี่เพิร์ธเป็นคนชวนผมนะเอาจริงๆนะตกใจปะ
เออ
เดินมา
เธอจะตกใจหลายเรื่องมากสำหรับเพิร์ธช่วงนี้เธอเข้ามา
<laughs> เดินมาต้าต้า เดี๋ยวเลิกกองไลฟ์กันหน่อยนะนี
นี่
่
เธอเป็นตัวทำลายกำแพงมืดมนของเขาไง
ก็ โอ้ยแต่ไม่รู้สิไม่รู้สิ
แล้วเรายังไงเราตอบรับทันทีมีฉุกคิดเล่นตัวหน่อยไหม
อ๋อมาก็ตอบรับครับผมว่าพี่เขาชวนอะไรก็เราก็อยากสนับสนุนครับผมอยาก support ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบพอเราได้ partner ที่แบบมันดูเข้ากัน การทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆอะไร
ครับผมก็เอาจริงๆรู้สึกว่ากับพี่เพิร์นนี่ง่ายมากเพราะว่าด้วยความนิสัยน่าจะคล้ายๆกันด้วยบางทีมันเลยแบบสนิทกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไปไหนไปกันชวนกันไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่เขายอมไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อีกหนึ่งเวทีที่มันร้อนเหลือเกินที่วันนั้นเราคุยกันคือเวทีอะไรนะสกู
สกูสตาร์
เออใช่ไหมคะวันนั้นก็ตกมัมหมี่ไปเหมือนกันตอนนี้จะโกยหมดเลยใช่ไหมคะลูก
ได้หม่ำมีเหรอหม่ำมีแน่เหรอแน่
เออแฟนสาวอ่ะแฟนสาว
ถอดเสื้อกล้ามขนาดนั้นโอ้โหได้หม่ำมีจบเลย
เออเราซุ่มเหรอเราซุ่มหรือว่าเราออกกำลังกายแบบนั้นมาอยู่แล้ว
ก็ช่วงนี้ออกกำลังกายครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากฟิตหุ่นครับผมมีแต่คนบอกว่าตัวบางไป อะไรอย่างนี้เราก็อยากเพิ่มความหนาของตัวออกมา
เป็นไงคะผลตอบรับใน part ที่เราออกกำลังกายมาแล้วก็เราได้โชว์บน stage
ก็ เห็นรูปร่างตัวเองแล้วก็ดีใจดีใจ
เสียงกรี๊ดดังลั่นเลยนะ
<laughs> ใช่แต่สุดท้ายแฟนคลับก็บอกว่าน้องตัวจิ๋วน้องจิ๋ว <laughs> น้องจิ๋ว
แล้วยังต้องไปเพิ่มอีกนะคะสมมติว่าต้องออกกำลังกายยังมีเป้าหมายอะไรอีกของร่างกาย
ครับ ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่เพิ่มไปมากกว่านี้ครับผมเพราะว่าถ้าเพิ่มไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะตัวใหญ่กว่าพี่เพิร์ธเอา
อ่า
นะ
แต่จริงๆร่างทองในความคิดของเรามันอยากเป็นประมาณไหน
ร่างทองเหรอร่างทอง เอาจริงอยากได้ประมาณพี่บุ๊กนะ หุ่นพี่บุ๊ก พี่บุ๊กหุ่นพี่ฟอสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พี่โป๊เลยเหรอ
<laughs> อาจจะใหญ่ไปนะ
เออ
แต่เรารู้สึกว่า มันแมนดีมันมีความแบบ muscle อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วส่วนงานเพลงอะคะหลายๆคนก็
ครับงานเพลงใช่ไหมก็ ยังไงก็งานเพลงนี้คิดว่าน่าจะมีแน่นอนครับผมน่าจะมีแน่นอน ครับก็ รอติดตามกันนะครับฝากด้วยนะครับผม
เพราะอย่างปีนั้นหลายคนก็เซอร์ไพรส์กับแบบทักษะการร้องการเต้นของแบบแซนต้ามากเลยนะ
เร็วๆนี้ โอ้ย ขอบคุณนะครับผมก็น่าจะอยู่ที่เสียงจากทุกคนแหละว่าแบบอยากให้มีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ถ้ามีให้สมมติถ้าให้โอกาสทำเพลงอยากทำเป็นแนวไหน
อืม เอาจริงๆถ้าทำเพลงใช่ไหม
ซิงเกิลแรกของเราเลยอยากเป็นแนวไหน
อยากเป็นแนวเต้นแบบเดือดๆนะครับเอ้ยเต้นแบบ
อ่ะเดือดเบอร์ไหนเดือดเบอร์ไหน
เหมือน stage วันนั้นเลยนะ
เดือดเบอร์ไหนอ่ะ เราอยากสู้เพลง Secret ของพี่เพิร์ธได้ นี่
เขาเพิ่งเดบิวต์เราจะโค่นเขาเลยทันที
ไม่ก็มา เวลาไปออกงานคู่จะได้มีโชว์คู่ไง
อ่า
แบบความเดือดพอๆกันอะไรอย่างนี้
ไอ้พูดตัวนี้นะ
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมคะ
ครับผมก็ ซีรีส์ Perfect 10 Liner นะครับสายรหัสเทวดานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมตอนนี้ on ไป EP หนึ่งแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับทาง GMM 25 นะครับแล้วก็ดูได้พร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube นะครับ GMM TV Official นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
โอเคค่ะค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ครับผม